กลับมารอบหน้าเนี่ยเขาจะโตขึ้นด้วย เพราะดูแล้วเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดลูกหนี้โหดหน่อยเจอเจ้าหนี้มาทวงหนี้คืนเป็นค่าเซ้งร้านปรากฏพูดคุยไม่รู้เรื่องมีปากเสียงกันแป๊บเดียวเจอลูกหนี้สุดโหดนะครับเอามีดกระซวกจนเสียชีวิตคาตรงจุดนี้เลยครับ
ซีรีส์พิเศษแฟ้มลับเปิดโกงวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านมาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับที่ลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่เขาตะเกียบอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพื้นที่ชายหาดหัวดอนครับหลังจากมีปัญหาการลุกล้ำลำน้ำนะครับแล้วก็การจัดระเบียบบริเวณแนวชายหาดด้านหลังตรงนี้นะครับที่ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับจนเกิดเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนภายใต้ความร่วมมือแท็กทีมนั่นเองครับที่หลากหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยกันวางแผนดูแลและก็แก้ไขปัญหานี้ครับ
แนวจริงๆคือมันแนวแนวต้นมะพร้าวเนี่ยครับ
ครับ
แนวต้นมะพร้าวเนี่ยครับผมแนวต้นมะพร้าวนี้
ครับ ต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็อยากให้จัดตามแนวต้นมะพร้าวกำหนดไว้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่างปักร่มเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ให้มี
ที่มาของเรื่องนี้เกิดจากการลงมาตรวจสอบพื้นที่ของชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้รายงานมาให้ทางสำนักงานปปชทราบว่ามีสิ่งล่วงล้ำลำน้ำเนี่ยในอำเภอหัวหินเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกรายการนะคะซึ่งทางสำนักงานปปชเนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะอนุกรรมการ นะคะซึ่งทางคณะอนุยุทธ์เนี่ยก็ได้ พิจารณาแล้วก็ได้มอบหมายให้ทางกรมเจ้าท่าซึ่งมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำนะคะเข้ามาช่วย ร่วมดำเนินการกับทางสำนักงานปปช
ตอนนี้ ในส่วนของท่าเทียบเรือ ที่สำนักงานเจ้าท่าได้มีคำสั่งให้รื้อถอน
ครับ
สามสิบกว่ารายนะครับอันนี้ก็
อืม ตอนนี้เรามาล่องในคลองตะเกียบนะครับเพื่อติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานครับที่ลงมาสำรวจแล้วก็ติดตามการบังคับใช้กฎหมายนะครับเกี่ยวกับการมาสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่นะครับก็จะเห็นว่ามีทั้งส่วนที่รื้อถอนออกไปจากบริเวณที่เอกชนนะครับแล้วก็ขออนุญาตถูกต้องนะครับตามระเบียบด้วยรวมถึงบางส่วนที่ยังต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นกันต่อไปด้วยนะครับ
ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราก็ได้นำเรื่องนี้จัดการเป็นโครงการต้านต้านและลดทุจริตด้วยกลไกสหยุทธเนื่องจากว่าสิ่งล่วงล้ำลำน้ำต่างๆเหล่านี้ เราไม่ทราบว่ามันคาบเกี่ยวอยู่ในพื้นที่ของหน่วยงานใดบ้างนะคะอันนี้เราก็เลยเหมือนเข้าเข้ามาดำเนินการร่วมกันหลายๆฝ่าย
กาแฟอาราบัสสปีด three in one หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
วันนี้มาเข้าฉากกิน แต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอีโน
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก คลายหิวได้ทุกที่ ใหม่เยลลี่มะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวและเฉาก๊วยผสมเนื้อเฉาก๊วย ลองเลยเมจิกฟาร์มเฟรช
เฮ้ยหน้าโทรมมาก โห หน้า glow ไม่ไหว โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้า ให้ดูมีชีวิตชีวา ผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่นๆใช้ชีวิต roller coaster
เธอจัดเต็มกับการใส่ใจดูแลแค่ตัวเรา แต่พอเป็นแม่ก็สุขกับการใส่ใจดูแลเขา ใหม่ Dettol Onsen Active Botany ด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติ ปรนนิบัติผิวดูนุ่มชุ่มชื้นหอมละมุน และช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย ใหม่ Dettol Onsen Active Botany
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง เก้าสิบเก้า บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เราเข้าใจในความต่างดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่นๆใช้ชีวิต roller coaster
รู้ยังรู้ยัง อยากช็อปต้องที่นี่ Shopee ถูกชัวร์เจอถูกกว่ารับส่วนต่างคืน แค่เคลมก็รับเงินคืนสูงสุด สามร้อย Shopee Coin วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ส่งฟรีต้อง Shopee
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง เก้าสิบเก้า บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
อืมแผ่นนี้หอมจัง แผ่นนี้ก็หอม ใหม่เทสโต้เอ็กซ์ตร้าโนริสาหร่าย อร่อย สาหร่ายมาเต็ม ต้องลอง
ให้
อะ อ่ะ เทสโต้มันจัดสาหร่ายชัดๆ
ลิต้าเชื่อว่าเด็กทุกคนคู่ควรกับผ้าอ้อมที่มีส่วนประกอบจากธรรมชาติ ใช่ไหมคะกวิน
คุณแม่ครับ Molfix Premium Natural
Molfix Premium Natural ด้วยชั้นซึมซับเส้นใยไผ่และฝ้ายธรรมชาติ แห้งสบายอ่อนโยนต่อผิว
และผ่านการทดสอบการระคายเคืองในยุโรป ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ อ่อนโยนต่อผิวของลูก
Molfix รับรองคุณภาพด้วยส่วนประกอบจากธรรมชาติ
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะความเคลื่อนไหวการเมืองมีเป็นกระตักเลยนะฮะแต่ไปดูว่าเหตุบ้านการเมืองอื่นๆเนี่ยน่าสนใจมากกว่าเหมือนกันเหตุการณ์นี้จังหวัดนครปฐมครับหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเป็นหนุ่มวินเทจหนุ่มวินเทจคือขายเสื้อผ้ามือสองเป็นเสื้อผ้าแนวเท่ๆหน่อยปรากฏว่าไอ้เสื้อผ้าไม่เกี่ยวฮะเกี่ยวกับความหึงโหดโกรธเมีย
อืม ครับ